เฮ้ย มาอีกแล้วครับ skullpanda
มาอีกแล้วมาอีกแล้วกล่องที่ 2ของพวกเรานะคะ
มาอีกแล้ ว อันนี้ชื่อเซตว่า
Candy Monster Town
Yeah
EP ที่สอง
น่ารักมากเหมาะกับผู้หญิงหวานๆแบบเรา
EP 2 โอ้โห แบบเรา
ใช่ <laughs> นี่ทุกคนเผื่อใครยังไม่ได้ดู EP แรกของเรานะคะ เราแกะ Skullpanda เป็นตัว
ใช่
Addams Family ไปดูได้
Addams Family ใช่เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ใช่ EP 1 ใช่เหรอ
ใช่แต่
อืม
ทำไมเหมือนเพิ่งผ่านไปเมื่อ
ดูชุดอะดูเสื้อด้วย
2-3 นาที เฮ้ย อันนี้เป็นยูนิฟอร์มยูนิฟอร์ม
เนี่ย
ไป
โอเค มา เริ่มเลย
แบบเร็วๆ
ได้ไม่เสียเวลา
ขอเป็นคนแกะเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ยจะลุ้น
คิวขอหยิบกล่องได้ไหมแล้วคุณก็ตัด
ได้งั้นดีกว่า
โอเค
เออ
จัดไปจัดไป โอเค
เฮ้ยกล่องสวยว่ะ
เฮ้ย น่ารักอะตั้งไว้อย่างงี้ตั้งไว้อย่างงี้เลยนะ
นี่
แบบมันมีแบบทุกสีแบบเป็นสีลูกกวาดสีขนมจริงๆเลยอะ
เฮ้ยโหกล่องก็สีน่ารัก
สวยมาก
เลยอะสีฟ้า
โคตรอะกล่องนี้แบบ
จัดไป
ที่เราซื้อได้ถูกใจมาก
อ่ะกล่องไหน
โอเค เดี๋ยวเริ่มกล่องนี้ก่อนเลย
มา แล้วเราเป็นมือคัตเตอร์ให้
จัดไป
ไป
แล้วอย่างนี้ตัวพิเศษเป็นยังไงไม่บอกก่อนเลยไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ
ไม่เคยเห็น
ไม่รู้อ่ะจำไม่
ไม่เคยเห็นเลยเห
เลย
ได้
รอ ไม่มีใครเคยได้เลยเหรอ
อืม ไม่เคยเห็นนะ
เออไม่ชินเลยว่ะ
ไม่เคยเห็นเลยอะ
เหรอ
ใช่
นี่เราก็ไม่ตื่นเต้นนี่ก็ต้องมานั่งดูข้างกล่องไปเรื่อยๆ
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละปิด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  อ่ะ
ให้เอาจริงแอบดูการ์ดก่อน
ฮ่าฮ่า
ย้าย
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอะ
ได้ด้วยเนี่ยว่า
คิวชอบออกโตปุสมาก
นี่ดู
คิวชอบออกโตปุสอุ๊ยหัวหลุด อะไรหลุด
เฮ้ย
ย้า
เฮ้ย
โอ้ยหลุด
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักมาก
ใช
ตัวอะไรอะ
่ ชื่อ Bubble
Bubble
กด
Ghost
Ghost เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนหยิบอะไรน้องหลุดไม่รู้อะนี่
ใช่ มีของเล่นปะ
นี่
ใช่ปะ
มันคือนมเหรอ นมกับลูกตา ลองจับดิเออคือนม
ไหนไหน
ไหน
กับลูก
ดูประกอบ
ทำตาม
ตา
เลย
การ์ดอะแกะให้หน่อย
นมกับลูกตา
ดูประกอบเลย
ทำตามการ์ด อันนี้ให้แกะไหม
มีการ์ดโอ้ยการ์ดน่ารักด้วยนะบอกก่อน
อุ้ยคนน่ารักเล
ดูดิ
ย อุ้ย
Bubble Ghost
น่ารักอ่ะ
ใช่
นี่รองเท้าอ๋อ
เฮ้ยอ๋อ
ที่หลุดเมื่อกี้คือรองเท้าน้องถอดได้
เอารองเท้าถอดได้เหรอ
ใช่ใช่เป็นรองเท้าแก้วเดี๋ยวเหมือนเดิมตอนท้ายเราก็จะไปให้คะแนนแล้วก็เลือกตัวที่เราชอบเหมือนเดิม
เฮ้ย ใช่
ใช่
อุ้ยอันนี้ทำยังไง โอ้ยอ๋อมันคือหู
สามารถใส่ตรงไหน
สีน่ารักมาก
เฮ้ยดี
สีดีต่อใจ
ไม่ดูมือดิเขาดูเทลที่มืออะมือหรืออะไรเมือกเมือกว่าที่มืออะ
อ่ะ ใช่ มันเหมือนแบบเป็นเจลอ่ะ
เออ
เป็นเจลลี่อ่ะ
เออ น่าจะถอดได้ด้วยมั้ยเออมันดูแบบ
แน่นไหม
bubble อ่ะ
เออใสๆอ่ะ
อืม
เออ
เสียงแบบเสียงสองเลยแกะกล่องนี้ต้องเสียงสองอ่ะ ไปตัวต่อไป ตัวต่อไป
ของเขา
อันนี้ใครหยิบออกมาเนี่ยแบงค์หยิบออกมาเหรอ
แบงค์อะดิ
โอเค งั้นก็ต้องอันนี้แหละเพราะว่ามันน่าจะมีเหตุผลเฮ้ยเดี๋ยว ขอถามกุมารก่อน
เฮ้ย
ว่ากล่องไหน
กูมาอีกแล้ว
กุมาร
กุมารเตะกล้องเลยอ่ะ
นำมือมาว่ามา
ต้องหยิบเอง
หยิบเด้หยิบเด้
เอ้ย กุมารมาถูมือมาก่อนจับเขาจะถูมือก่อน นี่
อันนี้ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลละ
ใช่ นี่
แล้วมัน secret มันดูแบบไหน มันดูออกปะ
มากุมารเลือกกล่องนี้ให้กับเรา
แล้วก่อนแล้วก็ก่อนกุมารเลือกได้ไหม
ฮะ
แล้วก่อนกุมารเลือกได้ไหม
กุมารพลาดไปนิดเดียวเอง
ได้ดิเหรอ
เอ้ยพลาดไปนิดเดียวเอง
โอเค
แต่
เจอเก้าอี้นะแต่เป็นเก้าอี้แม่
เจอเก้าอี้แต่ใช่
เออ
ไม่ใช่เก้าอี้ secret
ผิดตัว
ใช่
เก้าอี้เหมือนกันแต่ผิดตัว
ใช่
ใช่
กุมารเกือบแล้ว
กล่องที่สองกล่องที่สองแบบเฮ้ยถ้าเราเปิดได้เรียงแบบชมพูฟ้าเขียวอะไรเงี้ยแบบสวยเลยนะ
เนอะ พาเทลเลย
ไปครับ
ขอลุ้นการ์ดเหมือนเดิมเดี๋ยวดูให้ดูให้หมุนให้
จับไว้จับไว้จับไว้อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นนะ
เห็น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  เป็นไง
อุ้ยหนัก
หนักเหรอ
หัวโตๆด้วย
หัวโตโตเหรอ
อุ้ยอันนี้เปล่า อาจจะเป็น Sugar Rabbit ที่คิวชอบหรือเปล่า
จัดไป
เฮ้ย ขาน้องมาก่อนท่าดา
ทาดา
ฮะ
เดี๋ยวทำไมหาไม่เจอ
คุกกี้และคูณ
ตัวไหนอะ
คุกกี้และคูณ
ไม่มี
มี
คุกกี้และคูณไล่ชื่อไล่ชื่อดิ
ขอดู
นี่เหรอ
มันไม่เหมือน
นี่เหรอ เฮ้ย secret เหรอ
เดี๋ยวไล่ใหม่ดิไล่ใหม่ดิ
เดี๋ยว แป๊บนึงตอนนี้สตัน
ไม่มัน
สตันจริงไม่มี
มันคือตัวหน้ากล่อง
อ๋อตัวหน้ากล่องจะไม่ได้อยู่ในนี้เหรอ
น่าจะแค่เซตนี้แหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวหน้ากล่องโอ้โห
โอ้โห ตกใจมัวแต่ตื่นเต้นไม่มีใครดูหน้ากล่องเลย
มันออกแบบมาใหม่เลยนะ
โอ้เอาปิดไฟด้วยไฟดับด้วย
ไฟดับเลย
อาเพศอาเพศ
ดับ
ออกแบบมาใหม่
ตายตาย
ดับ
เลย
ตายมีของเล่น
ดับดับแล้ว
มีของเล่นไหมนะ
ไหมมีของเล่นอะไรไหม ลืมบอกไปว่ากูมาเราอะแม่นตัวหน้ากล่องกับตัว secret
ไม่บอกแต่แรกวะ
เดี๋ยว
ลืมบอก
ไม่บอกแล้วนะ
ลืมบอกลืมบอก
เดี๋ยวทุกคนน้องคือคุกกี้แรคคูนก็เลยมี
หมดแล้วนะ
อ๋อ
หางเป็นแรคคูนอย่างนี้
และคุณ
อ๋อ
น่ารัก
หัวเป็นคุกกี้
โอ้
เออว่ะเออพอแบบ
หัวคุกกี้หัวคุกกี้
น่ารักอ่ะ
น่ารัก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 
เออดีอ่ะ
เราใส่ฐานกันมาไปกันต่อไปเลย
มีฐานทุกตัวเลยปะ
มีฐานทุกตัวเลยเหรอ
น่าจะ
เออว่ะ
กล่องต่อไปกล่องต่อไป เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
นี่ไง
อยากตื่นเต้นอีกอ่ะอยากเซอร์ไพรส์แบบเมื่อกี้อ่ะแบบเมื่อกี้ก็โอเคนะ
กล่องต่อไป
ใส่ไม่ได้วะ
จริงเหรอให้แบงค์ใส่
โอ้โหเมื่อกี้เหวอเลยนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เมื่อกี้เหวอเลยนะ
เหวอดิก็ไม่มีใครเห็นตัวไหนกันเลยอ่ะ
มันไม่เห็นน่ะโอ้โหอยู่หน้ากล่องโดยไม่บอกกัน
อุ้ยอันนี้แน่นๆเหมือนกันอุ้ยอันนี้เต็มถุงเลย
จริงไหมเนี่ย
ไอ้นัทอย่าพึ่งนะ
มานี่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 เออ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 
อ๋อหัวโตๆอ่ะไม่รู้อ่ะในรูปคือหัวมันโตอ่ะ
อุ้ย อู้อันนี้ใหญ่ทุกอัน
แต่อันนี้เราไม่ได้ดูว่าแบบ secret มันคือตัวไหนไง
ไอ้นัทมันยิ้มอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วแหละที่รัก
ไม่แน่
ท่าดา
ทาดา
น้องคือชิคเอิร์ธให้ทายก่อน
อ๋อ chicken
น้องคือชิค
ชิคชิคมาแล้วอ่ะ
Chicken Hunter
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อีเกนเตอร์
Chicken Hunter
หงอนอย่างยาวดูหงอนดิ
เอ้ย
มันเป็นไก่ยังไงอ่ะ
แต่มันน่ารักนะแบบโค้งข้างๆคือมัน
หงอนยาวมาก
แต่มันเป็นไก่ยังไงอ่ะ
เออถือไข่ปะถืออะไรอ่ะ
อลังการก็คงมีตานี่ไงแล้วมี
อ่
อ๋
หงอน
า
อ
มีหรือเปล่าเฮ้ยมีฟันด้วยเนี่ย
กระตักกระตัก
ได้
เฮ้ยดี
มันเหมือนคอสเพลย์เลยนะ
มีฐานทุกอันเลย
มันเป็นไก่ใช่
แล้วเซตนี้เขาจะมีฐานทุกอันเลย เป็นครีมเป็นฐาน
เออดีดี
หงอนหงอนใหญ่มาก
ครีม
หงอนใหญ่เลยนะ
ผมก็ได้มั้งเรียกผมน้องก็ได้มั้งหงอนเหรอ
ใช้หงอนยืนได้อะใช้หงอนยืนได้ดูเห็นนะ
เปิดยัง
หรือถ้าไม่มีขาก็ยังใช้หงอนได้
แกะ
กล่องที่สี่กล่องที่สี่
นะ
ไป
ไปไป
ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัท
ไป
ไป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 
ไม่น่าใช่
ตัวโตเปล่า
เบาๆเบาๆไม่แน่นไม่แน่น
เฮ้ยไม่แน่หรอกนะ
ไม่แน่นไม่แน่น ทำไมชอบแบบเขาใส่ด้านขามาไว้ตรงที่ฉีกตลอดเลย
ก็เราแกะตูดไง
ตาดา
อุ้ย
เฮ้ย
น่ารัก
เฮ้ยตัวนี้อะไรนะที่คิวเห็นเมื่อกี้
มันเหมือนอะไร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 
มัน
เออ
สีเหมือนอะไร
คือ
เลย
สีเหมือนอะไร
ไอติมเหรอ
Candy ปะ
candy
Candy มันคือ Candy Thief
นี่
เออ
โจรลูกอม
อุ้ยแต่อันนี้น่ารักมากเลยอะ
เดี๋ยวแกะก่อน
เออ
สีสดมาก
สีเซตนี้เขาค่อนข้างหวาน
หวานแต่ไม่จัดนะ
ใช่ใช่ใช่
หวานแต่ไม่จัด
นี่แล้วเราดูที่หูเขาเป็นหัวใจ
เออ
อะไรนะ
น่ารักว่ะชอบสีอ่ะ
เออแล้ว ใส่ชุดเหมือนคล้ายๆพวกตัวตลกที่ในสวนสัตว์
เออ
เออในสวนสนุก
ในสวนสนุก เซตเนี้ย
ใช่เซตนี้จะไม่
เซตนี้เขาก็จะมีแค่แบบฐานให้น้องยืนไม่มีของเล่นโอเค
เปิดเลยเปิดเลย
ต่อ เลยต่อเลยกล่องที่5แล้วนะคะ
ต้องงั้นเด้มันต้องงั้นเด้
กล่องที่ 5 กุมารหยิบให้อีกแล้วเหรอ
โอ้ยเอากุมารมา
หยิบทุกกล่องเลยคนนี้
อุ้ยอันนี้ก็แน่นๆอันนี้ก็แน่นๆเอาล่ะมาดูซิว่าเราเปิดมา3กล่องแล้วเนี่ยกล่องนี้เราจะได้
กุมารหยิบให้
secret เขาบ้างไหม
เอาพลังไป เอาพลังไป
โอม
โอม
เพียง
ถุย
อย่า
อันนี้คืออะไร
Fairy Godmother
อ๋อน่ารัก
Fairy God มา
Fairy Godmother
โอ้เหมือนมันเป็นนางฟ้าเหรอเหมือนนางฟ้าแม่ทูนหัวอย่างเงี้ยเหรอ
God เออ ว้าว
เฮ้ยน่ารักนะมีแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
detail
อันนี้มันเป็น
สี
ผม
part ใสอย่าง
ใช่
ใช่
นี้ด้วยนะ
ใช่ใช่น่ารักน่ารักนางฟ้าแม่ทูนหัว
ดูนะตัวเดียวนะมีสีชมพู
เอ
เออ
หนึ่งสองสามสี่
อ
เออแล้วแบบเอาฟ้ามาตัด
ใช่
ให้แบบเป็น candy candy
โหดมาก ตัวเดียวนะ สีเดียวเด่นมากแต่เล่นหลายเฉดมากเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรอะ
เดี๋ยว
มันมีคาถาถือก่อน
จริงดิจริง
ไอ้
เออ
ดิ
ป้า
นี่ไง
เอ้
โอ
มีคาถามาให้
ยก็เป็นนาง้ฟ้าไงอุ้ยอยู่ที่มือใส่ที่มือน้อง
โอ้โห เออ
อุ้ยน่ารักมากตัวนี้น่ารักมาก
เออ
อ่าเนี่ย พอตัวนี้มีพ็อปตัวนี้ก็จะแบบเริ่มมีความสำคัญมากกว่า
มีคะแนนมีคะแนน
มีคะแนนมากกว่า
ตัวต่อไปตัวที่6แล้ว
กุมารอันนี้กุมารส่งมา
วันหยิบให้เหรอ
กุมารจะเปิดได้หน้ากล่องกับ
อีกแล้ว
secret หน้ากล่องออกไปแล้ว
เดี๋ยว secret นะ
แต่ secret
ไหนไหนขอดูหน้าตา secret แป๊บหนึ่งนะมันจะเป็นยังไงนะ
หัวใหญ่ หัวโตโตหัวโตโตหน่อยหัวโตโตหน่อย
หัวต้องโตข้างๆแต่น้องก็มีหูทุกตัวไงเราก็ไม่รู้ไง ไม่น่านะไม่น่าแล้วล่ะกุมารไม่ได้กินน้ำแดงแล้ววันเนี้ย
ถูกใจถูกใจอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวโต
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อันนี้ออกกระบู
ใช่
ใช่
คิวชอบไง
ตัวนี้ที่ยู
ก็คืออยากได้ไง
ตัวที่คิวชอบ
ชอบ ตัวนี้น่ารักมาก แล้วมีปลาหมึกอยู่บนหัวด้วยนี่ดู detail ทรงผมน้องก็ยังเป็นแบบ
เออ โอ้ยอันนี้ชอบสีอ่ะ
หมึกยักษ์หมึกยักษ์
ชอบสีอ่ะ
ไล่สีแบบ
เขาไล่สีตรงแบบตรงหนวดของ
ใช่ชมพูแล้วก็มาไล่ม่วงแบบ ombre ombre แบบนี้
ใช่
น้องเหมือน feel แบบเป็นนางเงือกเลยนะ มีแบบ
แพมเพิร์ด
นี่ที่นมเห็นไหมที่นมมีปลาดาวก็เหมือนแบบอยู่โลกใต้ท้องทะเล
<laughs> อ๋อ เออว่าเออว่า เออ
feel นี้ น่ารักน่ารักสีก็น่ารักอันนี้มีอะไรไหมมีของเล่นอะไรไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้วจ้า
มี
มีแค่ฐานโอเค อันนี้เก็บ
ตัวต่อไป
อยากได้ตัวหัวโตนะแต่จับมาแล้วหัวฟีบหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่น่า
หัวโตโตหัวโตโต
ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่โต
ตากล้องอยากมีส่วนร่วมว่ะ
เอ้ยตากล้องตากล้องมา
เฮ้ยแต่กล้องออกแล้วกล้องออกแล้ว
ตากล้อง เอาวะ
เอาเว้ย
เดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่าตากล้องเอาหน้าเข้ามาก่อนเนี่ย นี่คือคนที่พาผมเข้าวงการนะครับ ตากล้องเนี่ยแหละ
ยาวเลยอ่ะ
แล้วก็ดูสิ
ยาว
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้น
เลย
ไอ้ตากล้องเนี่ยแหละตัวดีเลยเอ้าปิดไฟอีกแล้ว
ไอตัวดี กูมาสร้างอภินิหารทุกคลิปเลยปะเนี่ย ไป
เฮ้ยถูกตรงนี้มัน อ่านได้
โอ้ยน่ารักมาก
โอ้ยเหมือนชิงเกอร์เบลเหรอ
เอล
เป็นเอ
อ๋อ
น้องชื่อเอลเป็นเอล
ล
โอ้โห
อ๋อ
เอ
เฮ้ยแต่
เออ
ลเอล
เป็นเขียวที่สวยมาก
ตรงนี้เขาก็ใส่นี่เหมือนกันนะ
เอาเหรอใส่เปลือกหอยทุกคนเลยเหรอ
เออปลาดาวปลาดาวปลาดาว
หน้าม้าว่ะ สาวหน้าม้า
เฮ้ยน่ารักมาก
สาวหน้าม้าว่ะ
ดูปีกดิ
สาวหน้าม้า
เอ้ยมีของเล่นไหม
น่ารักอ่
ไม่มี
น่า
ะ
เลย
จะชอบนะ
ไม่มีเลยไม่มีของเล่นเลย
ใช่แล้วแบบไม่หรอกเพราะว่าเขาออกมาแล้วตัดกับ
เออออก
ใช
คนอื่นมันเลยเป็น่แบบเขียวชมพูอ่ะเลยเด่นเลยอ่ะฐานก็สีแดงสีขาวเหมือนกัน
ใช่ใช่
ข่าวเหมือนกันข่าวเหมือนกันหมด
มา
อันนี้ตากล้องจับเหรอ
ตากล้องจับตากล้องเป็นคนเลือก อาซุง
เฮ้ย หัวโต
อาซุงเฮ้ยเอาดี
จริง
อาซุงเหรออาซุง
อาซุงอีกแล้วเหรอ
มิวหรือเปล่า
อาซุง
อาซุงอีกแล้วเหรอ
อาซุงจะเป็นอามิวหรือเปล่าวะ
เออ
น่าจะอามิวอ่ะมันแลกลมๆมา
อุ้ย ตัวอ้วนๆนะเนี่ย
มิวแน่นอนอ่ะว่า
ไม่แน่ ออกมา
เดี๋ยวรู้ป่าวว่าถ้าได้ secret อ่ะมันขายได้กี่บาท
เขาขายกันได้เห็นราคายัง
ไม่รู้แต่ส่วนใหญ่มันก็จะแบบเปรียบเทียบราคากล่องอยู่นะ
ใช่
ตัวหนึ่งเท่าราคากล่อง
สมม ติกล่องหนึ่งเนี่ย สมมตินะมัน 4,000 บาท
กล่องเซตอะกล่องเซตอะ
เซตนะไม่ใช่กล่องนะเซตหนึ่ง12 ตัว 4,000 บาท ตามธรรมเนียมแล้วตัว secret เนี่ย มันจะราคาเท่า1เซตเลย1กล่องเลย
เออมันจะประมาณนั้น
ก็คือตัวเดียวเนี่ยเอาไปขายซื้อใหม่ได้เลยนะ
แต่เราไม่ขายหรอกเราก็ชอบเราก็
จริง
เพราะว่าแบบมันคือหนึ่งเซตอะมันจะมีตัว
สะสมอ่ะ
secret ออกมาแค่
โอ้ยากมากคือค่าเฉลี่ยมันยากมาก
ยากแล้วมันชิ้นเดียว
แต่ก็มีคนได้นะที่ไม่ใช่พวกเราอ่ะ
คือการออกมันยากมีมันมี เฮ้ย
ใช่เฮ้ย
มันต้องได้บ้างดี
เราต้องได้บ้างแล้ว
ต้องได้บ้างดี
ก็บอกแล้วไงอันนี้อาจจะเป็นแบบ
เราจะเกลือกัน
อันนี้จะเป็น signature ของช่องเรา
เรื่อยๆไม่ได้อ๋อโอเค
ไม่เน้น secret
เปลี่ยนช่องดีกว่า
เน้นซื้อเยอะ
เราสร้างช่องใหม่ดีกว่า เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีซองอยู่ในซองอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
มิวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องชื่อว่า
มิวโก
มิวไงมิวเห็นไหมบอกแล้วว่ามันใหญ่
ด
ซ้ำเหรออ๋อใช่
ไม่ซ้
ไม่ซ้ำไม่
ใช่ใช่
ำอุ้ย
ซ้ำมันคนละ
ไป
ที่รัก
มิวเออเออ
หลงกับตัวนี้
มันถอดได้
เออว่ะมันพระนี่ไง
อันนั้นมัน Bubble Ghost
นี่มีหูมีหูจะใส่หูให้น้องกันนะ
เออ
เฮ้ยแต่น้อง
เฮ้ยชอบ
เดี๋ยวนะแต่น้องดูเป็นผู้ชายที่สุดแล้วอะ
มันเป็นเริ่มเหมือนของพวกค่ายอิน
ใช่
ที่เราชอบเลยนะ
ใช่
เนี่ยน้องดูเป็นผู้ชายที่สุดในนี้ปะ
เฮ้ยน่ารัก
เออ
เหมือนแต่ละ
ต้อง
ซีรีส์ของเขาอะเขาจะชอบมีตัวแบบเนี้ย
ใช่
ไว้สักหนึ่งตัว
โอ้ยน่ารักอะ
เหมือนกันนะ
ชอบที่ใสแต่ก็ไม่ได้ใสเท่านี้นะมันใสนี่มันขุ่นกว่า
น่ารักมากนะ
อ่า
เอาน้องไปดูแลเฮ้ยมีหูด้วยใส่หูก่อน
ได้นี่ใส่หูใส่หูเดี๋ยวใส่ให้
เฮ้ยชอบอ่ะชอบตัวนี้อ่ะ
หุยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ย
อุบไปก่อนไม่บอกว่าชอบตัวไหน
เออว่ะมันแบ่งซ้ายขวาจริงๆว่ะตอนแรกไม่ตอนแรกคิดว่าแง่งอ่ะมัน
ใช่ใช่
มันจะมีพอดี
เหมือนกันสองข้างแต่แง่งมันไม่เหมือนนะมันมีแง่ง
เออ ใช่แง่มันจะมีโค้งแล้วเหลี่ยมลงมา
มีเหมือนตัว C กับตัว D
เออ
ไปต่อแล้วนะตัวที่9โอ้โห ตัวนี้ซุดอยู่ไปตูดกล่องเลยตัวเล็กมาก
เนี่ย ที่เห็นอาจจะตัวเล็กมากก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้องใหญ่
เออ
น้องนอนอยู่ที่ตูดเลยอ่ะ
เสมอไปนะเว้ย
ว้าย
เฮ้ย
น้องหายไปเลย หยิบเมื่อกี้หาไม่เจอ อันนี้คุณเป็นยังไงคะคุณใส่ได้ยัง
เฮ้ยแต่ เฮ้ยตัวหลงก็น่ารัก
มันใส่ยากมากเลย
ไม่ได้
คือถ้าเข้าอันหนึงได้อีกอันหนึงมันจะเหลื่อมเพราะว่ามันดันกัน
อ๋อ
มันดันกัน
ตัวที่ 9ตาดา
ไป
ว้า
อะไรอ่ะ
วตัวนี้เหมือนโดนัทเลย ตัวนี้ชื่ออะไร
ใช่ไหม ใช่ไหม
กัมมี่แบร์อ๋อ
ใช่ไหม โอ้ย
นี่ไงน้องถือ gummy bear น่ารักมากอ่ะ
เดาถูกด้วย เดาถูกด้วย
เออน่ารักอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันแล้วตัวกัมมี่มันเป็นแบบ
เอาออกไม่ได้
เออ
ใสใส
ใส่ใส่
ใช่ใช่เป็นเหมือนเยลลี่
ไม่เหมือนที่เด็กๆกินเลยอ่ะไม่ตอนนี้ก็กิน
เฮ้ยแล้วตรงหัวมันเห่มือนแบบ
ใช
อร่อยนะ
หัวอุกกาบาตอะ
อืม
ใช่เป็น texture เป็นแบบตะปุ่มตะป่ำด้วยนะเฮ้ยนี่ก้นเหมือนหางพุดเดิ้ลเลย
เอ อ
สิวเหมือนสิวเอาฐานนะฐาน
เหมือนหางพุดเดิ้ลเอาไม่มีอะไร
เอา
ขอฐานหน่อยเดี๋ยวต่อให้
เหรอ
การ์ดเกิดการ์ดเกิด
เดี๋ยวต่อให้ มันเหมือนขนมเลยว่ะมันเหมือนขนมเจลลี่แบร์ห่อ10 บาทไม่ดีเดี๋ยวนี้ถึงไหม
ใช่ไงก็ jelly bear
เดี๋ยวนี้แพงแพงแล้วมีหลายสีด้วย
หน้ากล่องมันถือสีน้ำตาลอะแต่แบบตัวจริงถือสี
สามสามค่ะ
ใช่ส้ม
ส้ม
สาม
ส้มแสง
เฮ้ยเพื่อนเหลือแค่สามกล่องนะเว้ย
มาดี มาดี
มาดิมาดิมาดิ
มาดี
ต้องได้แล้ว
ไม่
ขอผิดคอนเซปต์สักหนึ่งทริป secret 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 ลุ้นอ่ะ
โหแน่นมากวันนี้แน่นมาก
แกะต่อแกะต่อ
แน่นมาก
อุ้ย
เฮ้ย
มีอันเล็กมาก่อนนะ
เฮ้ย อะไร
มีอันเล็กมาก่อนนะ
ไม่บอกไม่รู้ไม่รู้พี่
เอานี้ดูกัน
มีอันเล็กมาก่อนนะไม่ดูไม่ดู
อย่าเพิ่งดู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  เฮ้ย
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 เฮ้ยไม่ได้ดู
อย่าเพิ่งดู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 มึงอย่าดูมึงดูอะไรแล้วมึงอย่าดูเลย
ไม่ได้ดู ไม่ดูไม่ดู
มึงก็ดูนั่นน่ะ
หัวโต
จริงปะเนี่ย
หัวโต
หน่อยเอาหน่อยเพื่อน
เดี๋ยวไอ้นั้นเห็นแล้วว่าทำไมมันไม่ดีใจอะ
เดี๋ยวนะ กูหาอยู่ไง กูหาอยู่ไง
เหลืออันนี้เหรอเฮ้ยนี่ได้แล้ว
ไม่รู้
กูหาอยู่ไงแล้วนึง
อันนี้หรือเปล่าเป็นหมวกหรือเปล่าสตรอเบอรี่คาวหรือเปล่า
แกะเลย แกะเลย
ไอ้นั้นลุ้นไอ้นั้นลุ้นที่สุดแล้วตอนนี้มันรู้แล้วอะ
แกะเลยลุ้น
เฮ้ยเฮ้ยจริง จะเป็น secret ตัวแรกของพวกเราหรือเปล่า
ที่เขียนมันคืออะไรยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่
อ๋อมันคือตัวแร
เป็น Sugar Rabbit โอ้
อ๋อเป็น Sugar
ก
โห
Rabbit แต่ว่ามันไม่อยู่พ็อปไง
แล้วทำไมมีของเล่นน่ะก็ตกใจ
เนี่ยมันมีนี่ด้วยเอาเดี๋ยวแกะให้ดูมันเป็นกระต่าย
หรือว่ามันเป็นตัวเกาะตัวเขาวะ
ใช่ไง
อ๋อก่ออยู่ข้างหลัง
ใช่เพราะว่ามันเหมือนมันมีชุดเนี่ยในกล่องมันเหมือนมันมีชุด
ยังไงอ่ะ อันเนี้ย เฮ้ยคุ้มป่ะตัวเนี้ยกระต่ายดีมาก
เหมือนเกาะหลัง
นี่แล้วเด่นสุดเพราะนางผิวสีคนเดียว
ใช่ไอ้ยมีคนหนึ่งผิวสีพี่รู้นะ
เอาเหรอ
ใช
มีคนหนึ่งมีค่นหนึ่ง
เฮ้ยแต่นางแบบสีเด่นนะ
มี ผิวสีสองคน
เกาะยังไงอะ
นั่นน่ะดิ
เกาะไม่ได้
ตั้งกันพ็อปเหรอมั้ง
ไหนดูในการดิ
มีอยู่ข้างหลังนั่นไง
เดี๋ยวหันหลังหรือเปล่า
อ๋อด้านหน้าหลังชนกัน
อ๋อ นี่หันหลังชนกันอย่างนี้
อ๋อ เออได้มันจะเข้าบล็อกพอดีหันข้างเห็น
ใช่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 
นี
ไหม่
เออหันหลังชนกัน
โอ้ยน่าร
ไม่ได้ secret เหรอัคะ
ก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ได้สองตัวเหมือนได้สองตัว
เอ้ยอันนี้โค้งอันนี้ดี
แล้วสีดีมากดูดิในหูแบบ
เฮ้ยแต่ชอบที่เอาผิวสีมาเล่นนะเออมันดูไอ้นี่
ใช่
ก็ทำให้เด่นดีอ่ะ
ดีอ่ะ
มันหลากหลายดี
ใช่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูแบบ
มีฐานไหม
เป็นอีก character หนึ่งไปเลย
มี
เหลืออีกกี่กล่องอ่ะ
สุดท้าย
จริงวะเนี่ย
นี่อันนี้ก่อน 11กับ12
อันนี้11 แล้วเหรอ เฮ้ยต้องได้บ้างแล้วนะ ใจคอไม่ดีเฮ้ยหนัก
โอ้ หนักอีกแล้วนะครับผม้
ได้อีกแล ว
โอ้ยยุ่งยุ่ง
เดี๋ยวมีตัวไหนยังไม่ได้อ่ะ
เหลือตัวนี้เอ้ยเออว่ะ
ตัวนี้ได้แล้วเหลือนี้ไอ้นั้นมันไม่ตื่นเต้นอ่ะ
เราไม่ชอบ ไอ้นั้นมันเก็บอาการ
กูอาจจะ นิ่งก็ได้อะไรเงี้ย
นั้นมันเก็บอาการจริงๆแล้วได้
เออ
secret ตั้งแต่ตัวแรกแล้วนี่แหละมาเมโลยูนิคอร์น่
ใช โอ้ยน่ารักนี่ก็คือผิวสีอีกตัวหนึ่งนะคะ
แล้ว เอ้ยกลายเป็นตัวที่เป็นผิวสีอ่ะเอ้ย
ใช่เด่น
เด่น
เด่น
เด่นมาก
โอ้ยน้อง
ดู
เด่น
น่ารัก
ดีมาก
แล้วดูแบบไอ้นี่เลย
มากดู หัวนางเป็นยูนิคอร์น
เอ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออน่ารักอ่
อ
น่ารักมาก
ะ อุ้ยแล้วปากน้องเลอะเหรอนี่ออกแล้ว
เฮ้ยแต่ถุงมือน่ารักนะมันมีแบบ
มีอะไรไหม
ไม่มีเลย
เหมือนเป็นหนามๆด้วย
โอเค
หมด
เฮ้ยกล่องสุดท้ายเราก็ยังมีหวังใช่ป่ะ
หวังดิเราต้องหวัง
ก็ได้หวัง
เราหวังอยู่
เราต้องหวัง
นิดนึงหวังนิดนึงอะ
แล้วอะ
เปิดแบบว่าเปิดไปเลยไม่ต้องรู้ละ
เร็วๆอะเอาแบบเร็ว
เออแบบเอาความแบบคน
เออเร็วอะ
ๆเอาแบบเร็วๆอะ
อื่นอะเฮ้ยมันมีอะไรออกมาก่อน
ปึ๊บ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 
เฮ้ยเอ้ยปั๊บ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 อะไรวะอะไรวะ
ปึ๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยกูหัวโตอยู่
ไป
ไป แล้วก็หยิบออกมาเลย secret หรือเปล่าหรือเปล่านะ
ดึง เย้
เย
เย้ไม่ใช่ secret
้ไม่ใช่ secret ตัวสุดท้ายของกองก็ยังไม่ใช่ secret
เศร้าว่ะเศร้าว่ะ
เอ้ยแต่อันนี้สวย
เฮ้ยอันนี้ก็สวย ดู bad bad อะตัวเนี้ย นี่
EP 3 เราอาจจะรออีกสัก2
น้ำตาเลย
เดือนเราว่าเราจะไปทำบุญหน่อย
เราต้องพาหาดวงก่อนเพิ่
ใช่
<laughs> เราต้องเอาพวก
มแต้มบุญ
art toy ไปทำบุญเพิ่มแต้ม
ใช่
ได้
บุญ อ่ะ
มาใส่ให้
น้องชื่ออะไรน้องคนนี้ชื่ออะไร
อ่า
สตรอเบอรี่ขาว
สตรอเบอรี่ขาว โอเค จบไปแล้วกับการเปิด Candy Monster Town ของพวกเรา
ใช่ มา เรามาให้คะแนนกันหน่อยดีกว่า
โอ้ยเลือกยากอ่ะ
เหมือนเดิมขอความสวยงามก่อน
เรามาให้คะแนนดีกว่า
เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูโพยก่อน
ขอความสวยงามก่อนครับ
เอาสวยงามนะ
เอ้ยระหว่างดูนี่เลือกตัวในใจไว้ด้วยนะ
นี่ไงเลือกอยู่
เลือกตัวในใจไว้ด้วย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ให้คะแนนความสวยงามของเซตนี้
อ๋อ
ความสวยงามเซตนี้
โอเค
ให้9
ให้ที่นัดก่อน
ให้แปะ
แบงค์ให้8.5
ไล่กัน
อ่าใช่
เพราะอะไรถึงให้น้อยกว่า Addams Family
เขาไม่ได้ secret
ใช่
อะไร
โอ้โห อ่า สำหรับแบงค์ก่อนแล้วกันแบงค์รู้สึกว่า มันยังมันความมันเป็น candy ด้วยแหละ
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีความนวลของมันที่มัน
ใช่ มันเลยแบบ
อืม
รู้สึกไม่ได้แบบ เยอะเหมือนอดัมที่เราเจอเมื่อกี้
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้ความไล่สีไม่ได้ความ
เออไล่สี หรือเฉด
มันน้อยกว่า
metallic
แต่ถามว่าเขาเลือกใช้สีอะดีนะ
อะไรอย่างเงี้ย ดี
เหมาะค่อนข้างเหมาะกับความเป็น candy ของเขาอย่างแบบ สีมันออกพาสเทลบ้างหรืออันเนี้ยบางอันมันไม่ได้พาสเทลอะแต่ว่าพอเขาเอาสีมันมาคู่กับสีข้างเคียงอะ
อืม อืม
อืม
มันก็ทำให้สีมันดู soft ลงไปเองได้
อืม
ใช่
เด่นเด่น
ต้องบอกว่าแบงค์จบทางนี้มาด้วยศิลปะ
แค่นั้น ใช่ใช่แบงค์จบศิลปะมาถ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ให้น้อยเพราะเขาไม่ค่อยมีพ็อป
ครับผม อืม
เออ
แบบว่า
มันมีแค่ตัวเดียวเองมั้ง
ส่วนมันก็จะเป็นตัวตั้งเลยแล้วก็จบเลยแต่ถามว่าแต่ละตัวเขาใส่ detail ของมันมาก็เยอะนะก็เยอะนะ
ก็เยอะอยู่แล้ว อ่ะเหมือนอย่างเงี้ยถ้าปกติก็ถอดมาเป็นพ็อปได้
ใช
อย่างเงี้ยถูกปะแต่เขาใส่มาให้เลยไงปีกเปิกอะไรอย่างงี้
่ ใช่ part มันน้อย
แล้วคุ้มค่าล่ะคุ้มค่าไหม
สำหรับเซตนี้ คุ้มค่าเหรอ
อืม คุ้มค่าไหม
ถ้าคุ้มค่า
อืม
ถ้าเทียบ ถ้าเทียบเหรอต้อง
ต้องไม่เทียบ
ไม่เทียบต้อง
ไม่เทียบ
ใช่
ไม่เทียบเนาะ
ต้องไม่เทียบ
ต้องพูดเป็นกล่อง
มันต้องไม่เทียบ
อืมต้องไม่
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
เทียบ
ไม่ควรเทียบ
เอาแบบจ่ายตังค์ไปเนี่ย
ใช่
น่าสะสมหรือเปล่า
คุ้มไหม
ถ้าบอกว่าเป็น candy แล้วออกมาแบบนี้สำหรับแบงค์มันว่ามันคุ้มค่า
อืม
คุ้มคุ้มเหมือนกันให้ว่า
อืมอืม
ถ้าพูด
คุ้มเพราะว่าตีโจทย์แตกหมดเลย
ว่าแบบ ตีโจทย์ของตัวของเขานะเออ
ใช่ทั้ง
อืม
มันก็
สีด้วยทั้งลูกเล่นด้วยทั้งอะไรอย่างเงี้ยทั้งองค์ประกอบของแต่ละตัวก็ถือว่าตอบโจทย์ความเป็น candy
คุ้ม ใช่ อาจจะ สาวหน่อยก็ได้ไม่รู้ว่า
อืมอืม
ใช่
เพราะเราเป็นผู้ชายหรือเปล่านะ
ใช่แต่ส่วนตัวชอบ
ใช่
มัน
นะ
ใช่พอเราเป็นผู้ชายหน่อยเราเลยรู้สึกว่า
ไม่ได้อินแบบกับอืม
ไม่ได้อินจ๋าขนาดนั้นแต่ถามว่า ชอบที่เขาดีไซน์มาแบบนี้ไหมก็ มันก็ยังรู้สึกว่าเป็น Skullpanda
ใช่
ที่เขาจะทำออกมาหรือด้วยความที่ Skullpanda ที่เรารู้จักอ่ะตัวศิลปินเองอ่ะเขาก็จะออกแบบ dark dark
ค่ะเท่ๆ
ใช่
หน่อยเท่ๆหน่อยแล้วพอมันเจอกับ
เป็นผู้หญิงเท่
ซีรีส์ที่เป็นแบบหวานเลยอ่ะ
มัน คือมัน contrast มาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มัน contrast กับสิ่งที่
ใช่ เขาเป็น
เขาเป็นกับ
ใช่
แต่เขาทำออกมาได้ดีมาก
ศิลปิน ใช่
ใช่ใช่
แบบตอบโจทย์ได้แบบดีเลยแหละ เนาะ
เก่งนะเก่งมากนะที่
เก่งเก่งเก่ง
แล้วแบบสีมันก็ชัดแบบตอนแรกเราเห็นหน้ากล่องเรานึกว่าจะหวานมากแต่พอแกะออกมาจริงๆแต่ละสีคือแบบชัดหมดเลยเด่นตัวแต่ละตัวก็คือเด่น
แบบทำในสิ่ง อ่า
มันเลยแบบ
เฉพาะของตัวนั้นเลย
เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากเก็บของเขา
ใช่
เขาค่อนข้างตีโจทย์ได้ดี
โอเคต่อไปเรามาเลือกตัวที่เราชอบกันดีกว่า อุ้ยยากอ่ะแต่คิวเลือกได้แล้ว
เหมือนกัน
นับ
หนึ่ง
เรา
สองสาม
อ่าเนี่ยอ๋อน้องนมน้องนมมิว
ตัวเล็ก
ตัวเดียว
โกส
ตอนแรกจะเลือก
กับนัท
เออ
ตัวนี้เหมือนกัน
ซูก้าแล
แล้วไปกับ
ด้วยความที่
บบิด
คิว
เขาแบบเป็นผิวสีด้วย
เด่น
เราก็ดูเด่นดูสีหรืออะไรเงี้ย
ใช
อืม่
แต่เราก็แบบด้วยความที่เราก็ชอบแบบ
มีอะไร
ค่าย Instinct เหมือนกันแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวมันเลยเป็นส่วนตัวนิดนึงว่า
อ๋อ อ่าอ่าเข้าใจ
แล้วอีกอย่างมันเหมือนมันเป็นมันมี part ของเขาด้วยมั้ง
ใช่
เราก็เลยชอบตัวนี้แล้วทำไมถึงชอบตัวนี้อ่ะ
อืมบอก
เริ่ม
คิวก่อน
อันดับแรกคือด้วยสีด้วยแปลกเด่นเลยแบบลองเทียบดูดิคือ
อืม
ใช่ใช่
แบบน้อง
อืม
ใช่
ก็จะโดดขึ้นมาแล้วแบบความไล่สีเขาความละมุนของเขามันแบบดีมากอ่ะชอบแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นตัวเดียวที่มีของเล่นนี่น้องก็จะหันหลังชนกันอย่างนี้ แล้วมันน่ารักมากแล้วแบบสีตัดกันด้วย นี่
ชอบความผิวสีและเป็นตัวเดียวที่มันเหมือนสัก
ก็เลยชอบ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆอาจจะไม่ได้สักแต่ว่ามันมีลายที่ตัวเห็นที่ขาไหม
อ่
อ๋อนี่เห
เป็นตัวเดี
า
รอ
ยวเลยนะตัวอื่นจะไม่มี
อ๋อเพราะว่านั้นชอบรอย
ใช่
ใช่
สัก
อืมแล้วผิวส
เฮ้ยต้องบอีกก่อนนะว่าเราเป็นช่างสักนะเว้ย
ใช่
<laughs> ส่วนเราเป็นแฟนช่างสัก
<laughs> ใช่ใช่
ยังจะบอกอีกเหรอ
เออช่างเอ้ยบอกหน่อย
ดูลายดิดูตัวด้วย
เออ ไปตามงานสักเราได้นะครับ Sweet Home Tattoo
ครับ
กับ Twenty
<laughs> ใน IG
2 ล้าน
ไอจริง
ไปดูได้เลย
ใส่ได้ไหมโอเค
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ EP 2 ของเรานะคะ Skullpanda Candy Monster Town ของเราก็จบแล้ว
ครับ ทาว
พวกเราก็คือไม่ได้ secret อีกเช่นเคย
ไม่ได้ตีตามเค
อีกแล้ว
แต่เราก็ไม่ท้อนะ
ย
เราจะเปิดไปเรื่อยๆติดตามดูที่
ต่อไปต้องได้อันต่อไปเราต้องได้
EP 3 ของพวกเราได้เลย ไป
เจอกัน EP 3ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย